แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อจริงก็ชื่อดานุชัช บุญอรัญครับ แต่ว่าใช้นามปากกาว่าเมฆครึ่งฟ้าครับ เขียนหนังสือแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับคอนเทนต์ข่าวครับในภาคอีสานพวกประเด็นสิทธิมนุษยชนด้วยครับแล้วก็เขียนบทกวีเป็นงานอดิเรกอะไรเงี้ยครับชื่อเล่นจริงชื่อบอมครับ
อืม อืม
แต่ว่าส่วนมากคนก็จะเรียกเมฆกัน
มีที่มาไหมครับ
อ๋อเมฆครึ่งฟ้านี่มันเป็นในวรรณกรรมจีนร่วมสมัยนะครับของจิ๋วถูชื่อว่ายุทธการล่าบัลลังก์ครับมันเป็นกองโจรที่ผันตัวกองโจรปล้นม้าที่แถบมองโกครับแต่ก่อนที่จะมาเป็นโจรก็คือเป็นทหารที่ถูกฮ่องเต้เกณฑ์ไปรบแล้วก็ทิ้งไว้ครับไม่ให้กลับมาพอกลับมาประเทศมาตุภูมิไม่ได้เขาก็เลยต้องผันตัวเป็นโจรนะฮะแต่ก็ยังชูธงของราชวงศ์ถังอยู่แล้วก็เรียกตัวเองว่าเมฆครึ่งฟ้าประมาณว่าสะท้อนถึงความแบบบกพร่องของผู้ปกครองผู้ใช้อำนาจที่ทำให้ชีวิตเขาแบบต้องมาอยู่ในจุดที่เขาไม่ได้ต้องการจะเป็นอะไรเงี้ยฮะอ่านเจอแล้วก็หยิบมาใช้เพราะว่าคิดว่างานเขียนของผมเนี่ยมันเป็นแนวสะท้อนเรื่องสิทธิมนุษยชนไปเยอะแล้วก็รู้สึกว่ามันเท่ดี <laughs> ครับ
เกิดและเติบโตเป็นคนร้อยเอ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับอย่างที่พี่เจ้ยพูดไว้แหละครับไปอยู่ริมแม่น้ำชีเลยแหละครับผมเป็นหมู่บ้านเล็กๆครับที่อยู่ชานอยู่ในอำเภอเมืองนะฮะแต่ว่าไม่ได้อยู่ใกล้เมืองเลยแต่ว่าก็ขึ้นกับอำเภอเมือง
แล้วสภาพแวดล้อมหมู่บ้านช่วยบรรยายที่อยู่ของเมฆหน่อยที่เมฆเติบโตมา
ภาพแวดล้อมมันยังเป็นอีสานในยุคที่ความเป็นอีสานหรือความเป็นลาวมันยังไม่ถูกทำลายลงไปมากนะผมก็ยังเห็นแต่สิ่งที่ผมเห็นจะเป็นซากเกือบทั้งหมดเลยฮะ
ใช่ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกประเพณีหรือว่าค่านิยมที่คนในหมู่บ้านเขาปฏิบัติต่อกันเช่นแบบ
อืม
ถ้าวัวหรือควายออกลูกเขาก็ต้องมีรกเขาเรียกว่าน้องวัวเนี่ยเขาก็ต้องเป็นอาหารที่ต้องแบ่งคนอื่นกินไม่สามารถกินคนเดียวได้ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังเห็นอะไรแบบนี้อยู่ไอ้การฆ่าวัวในการที่จะฆ่าวัวของตัวเองเพื่อที่จะจัดงานมงคลต่างๆผมก็ยังเห็นและเห็นกระบวนการว่าต้องเป็นผู้ชายในหมู่บ้านต้อง
อือหือ
มันก็เป็นวัฒนธรรมชนเผ่าฮะถ้ามองตอนนี้มันก็เป็นเรื่องของการที่เป็นผู้ชายชาตรีก็จะต้องกล้าที่จะฆ่าวัวฆ่าไก่ให้ได้ผมก็ยังเห็นในพวกนั้นอยู่
เป็นเรื่องที่ exotic มากเลยเนาะแบบว่าโอ้โห
ฮะ
คนเมืองหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่รู้คือเมฆเติบโตมาในชุมชนสภาพแวดล้อมที่แบบว่ามีประเพณีมีวัฒนธรรมที่โอ้น่าสนใจมากเลย
ผมเข้าใจว่าคนแก่หรือว่าคนที่เป็นรุ่นผู้ใหญ่ในตอนที่ผมเป็นเด็กในตอนนั้นนะก็ทำโดยที่ไม่รู้หรอกว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยเวลางูหรือสัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านเขาก็ต้องไปมีเรียกว่าหมอธรรมคือเหมือนหมอผีประจำหมู่บ้านที่ต้องมาสวดอะไรในบ้านแต่งเครื่องเซ่นวางหรือว่าการที่เราต้องไปไหว้ผีปู่ตาคือผีประจำป่าประจำหมู่บ้านเนี่ยทุกปี
ครับ
แล้วป่านี้ก็ห้ามตัดต้นไม้อะไรเงี้ยผมคิดว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำหรอกเพราะว่าไอ้ภูมิปัญญาพวกนี้มันน่าจะเป็นช่วงปลายแล้วที่ผมเกิดนะฮะแต่ว่าพอมาเรียนนะเราก็จะเข้าใจบ้างว่าอ๋อไอ้ป่านี้ต้องตั้งอยู่ทิศเหนือเพราะว่าอะไรเพราะลมมรสุมมันมามันก็จะซับอะไรประมาณนี้ฮะแต่ว่าทุกวันนี้เขาก็เลิกทำกันหมดแล้วทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นแค่แบบสิ่งที่เคยมีคนทำเฉย
อ้าวเหรอครับ เริ่มต้นของการเป็นกวีอะไรเงี้ยครับแบบว่าทำไมถึงชอบบทกวีหรืออะไรเงี้ยมีที่มาที่ไปไหมครับชอบเขียนหรืออะไรเงี้ยครับทำไมถึงตกหลุมรักความเป็นกวีอะไรเงี้ยครับเมฆ
จริงๆอะผมอาจจะดูดัดจริตหน่อยแต่ผมก็ชอบพูดทุกที่เลยว่าผมไม่ได้เป็นกวีฮะคือผมเขียนบทกวีแต่ว่าเพราะว่าผมคิดว่าไอ้นิยามกวีที่เห็นกันเนี่ยมันค่อนข้าง emotion จะเยอะนะฮะแต่ว่างานของผมมันจะเป็นงานลักษณะพยายามที่จะพูดให้ตรงพูดให้มันเข้าใจง่ายย่อยง่ายอะไรเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกจักกระเดียงแต่ว่าเวลาทำงานมันก็เป็นในฐานะกวีแต่ว่าไม่อยากเป็นกวีขนาดนั้นแต่ว่าไอ้การที่เริ่มชอบพวกนี้ผมก็คิดว่ามันก็เหมือนทุกคนที่เขียน
อืม
status อะไรสักอย่างลง Facebook ฮะมันเราเป็นคนชอบแบบเพ้อชอบเริ่มต้นจากการเพ้อพร่ำเพ้อพรรณนาเรื่องต่างๆจนมาถึงพอเราเริ่มโตและเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองบ้างรับข้อมูลทางสื่อออนไลน์มาแล้วก็อยากวิพากษ์วิจารณ์แต่ผมว่าภาษาที่ผมวิจารณ์ได้ดีที่สุดหรือว่าเรียบเรียงมาได้ดีที่สุดมันไม่ใช่งานเขียนประเภทร้อยแก้วหรือเขียนแบบชนิดอื่นฮะผมชอบเขียนออกมาในรูปแบบนี้จะสื่อสารได้ชัดที่สุดก็เลยเลือกที่จะเขียนแบบนี้มาเรื่อยๆถ้าสมมติว่าผมเป็นคนอเมริกาใช่ไหมฮะหรือเป็นคนแคนาดาใช่ไหมฮะ
อืม ครับ ครับครับ
หรือคนญี่ปุ่นผมอาจจะไม่ต้องเขียนกวีการเมืองครับผมอาจจะเขียนบทกวีดีๆหรือก่อนหน้านี้ผมเขียนบทกวีเรื่องธรรมชาติผมก็เขียนได้นะฮะแต่หลังๆนะผมไม่มีทางเขียนอะไรพวกนั้นได้เพราะว่าสภาพที่มันกดทับมันบีบบังคับให้เราต้องนำเสนอในส่วนกลับไปใช่ไหมฮะแต่ถ้าสภาพแวดล้อมมันโอเคฮะไม่มีใครที่จะต้องมาเรื่องการเมืองเป็นเรื่องที่เหนื่อยหน่ายมากนะโดยเฉพาะคนทำงานทางศิลปะแต่ว่าเราไม่มีทางที่จะไม่สนใจมันได้ฮะเคยคุยกับเพื่อนหลายคนครับที่เขียนหนังสือหรือเขียนบทกวีใน
เออ ครับ ใช่ใช่ ครับ
รุ่นราวคราวเดียวกันนะ
ครับ
ทุกคนนะอยากจะเขียนงานที่พวกเราทุกวันนี้ที่พวกเราด่าวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นงานสายลมแสงแดดนะ
ฮะ
แต่ทุกคนนะอยากจะเขียนงานสายลมแสงแดดนะฮะแต่ว่ามันเขียนไม่ได้ครับเพราะตอนนี้มันไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะเขียนงานพวกนั้นได้แต่ถ้าสังคมมันดีครับผมไม่อยากจะใช้คำหยาบคายหรือผมไม่อยากจะรุนแรงกับบทกวีนะครับผมก็อยากทำให้มันสวยงามหรือโรแมนติกฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากงานการเมืองแล้วเมฆก็เขียนกวีอย่างอื่นด้วยหรือเปล่านะครับนอกจากแบบว่าส่งบทกวีที่เป็นเกี่ยวกับการเมืองไปตีพิมพ์ public ของประชาไทยหรือที่ในตามสื่อไหนเนี่ยครับแล้วก็ยังมีที่เป็นแบบว่าที่ไม่ใช่การเมืองบ้างไหมที่เมฆเขียนเนี่ยครับเก็บไว้ดูเองหรือไปส่ง
มีฮะแต่ว่าหลังๆนี่มันเขียนไม่ได้แล้วครับเพราะว่าอย่างที่ว่านั่นแหละครับแต่ก่อนหน้านั้นน่ะตอนช่วงที่ผมเริ่มเรียนปีหนึ่งผมก็เขียนฮะแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเขียนครับแต่เขียนใน
<chuckles> เหรอครับ อ่า
Facebook แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าทุกครั้งที่เขียนก็จะรู้สึกว่านี่กูทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
มีสไตล์ไหมมีลายเซ็นที่นิยามตัวเองไหม
ผมเพิ่งไปดูใน Twitter มาฮะคือผมเห็นมีคนวิจารณ์ผมนะฮะเท่าที่เขาวิจารณ์นะก็บอกว่างานเป็นงานใช้ภาษาง่ายๆนะใช้ภาษาเรียบๆและพูดใช้ความเรียบง่ายฮะแต่ว่าพูดให้มันกระทบได้ผลนะมันก็เป็นสไตล์ที่ผมเพิ่งเปลี่ยนนะฮะแต่ก่อนผมก็เหมือนกับกวีฉันทลักษณ์ทุกคนนะชอบใช้คำที่มัน
อือ อ๋อโอเคโอเค ครับครับ อ๋อ
ระยิบระยับนะแต่หลังๆคือผมตัดทอนไอ้พวกรกรุงรังออกถ้าเป็นสไตล์ก็เป็นน่าจะเป็นมินิมอลอะไรเงี้ยนะฮะแต่อันนี้ก็เพิ่งเขียนพวกนี้ได้สักปี2ปีฮะแต่ว่าก็เริ่มรู้สึกว่าแบบนี้ดีกว่าเพราะพยายามจะสื่อสารให้มันตรงแล้วก็พยายามจะไม่กลายเป็นกวีเฉยๆหรือกวีที่แบบว่า
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
น่าเบื่อฮะพยายามจะอยู่กับเทรนด์อยู่กับยุคสมัยให้ได้เพราะว่าอยากจะสื่อสารกับคนที่เป็นปัจจุบันมากกว่าคนในอดีตนะแล้วก็ได้ไปอ่านกวีเป็นครั้งแรกนะก็เลยยาวมาเลยฮะจนถึงวันนี้
ได้ นั่นตอนที่ช่วงคุณเมฆเรียนมหาลัยเหรอครับ
น่าจะปี2นะฮะที่เป็นกวีพอจะได้จริงๆนี่ก็ตอนได้รางวัลฟรีไลท์ฮะบทกวีประชาชนที่ธรรมศาสตร์ตอนนี้ผมอยู่ปี3ปี4ฮะ
อ๋อ คุณเมฆมีได้รางวัลด้วย
ครับได้รางวัลเดียวแล้วนะครับแล้วผมก็จะไม่ส่งแล้ว เป็นบทกวีเขาจัดงานรำลึก6ตุลาฮะแล้วก็มีการส่งประกวดกันก่อนหน้านั้นชื่อ Free Write Award ครับเป็นบทกวีประชาชนฮะ
อ๋อ แล้วได้มีรวมเล่มทำจำหน่ายที่ไหนไหมครับเดี๋ยวเผื่อเราไปตามซื้ออะไรเงี้ยครับผม
รวมเล่มของผมนี่ผมพยายามจะรวมเล่มมาหลายปีแล้วครับแล้วมันไม่สำเร็จเพราะว่าคือพอรวมเล่มช้าใช่ไหมครับพอเราเขียนงานไปเรื่อยๆพองานเราคิดอีกแบบนึงอ่ะมันเราก็จะเริ่มไม่ชอบอันเก่าก็ถอดออกแล้วก็เอาอันใหม่ใส่มันก็เป็นอย่างนี้ฮะมาหลายปี
รางวัลอะไรนะครับที่เมฆบอกว่าได้รับรางวัล
Free Write Award ครับเป็นบทกวีประชาชนครับ
Free Write Award อือฮึ พอจะหาอ่านได้จากไหนไหมเดี๋ยว
ได้ครับในมติชนออนไลน์ก็มีครับบทกวีชื่ออคนครับ
หาตัว อะออ่าง
ครับ
แล้วก็
อคน
คอควายนอหนูเลยอะคนเลยใช่ไหมครับแค่นี้เลย
อ๋อช่วงเดียวกันกับเพลงประเทศกูมีนะฮะ
เป็นกวีสะท้อนการเมืองใช่ไหมครับอะคนเนี่ยครับ
ช่วงที่รัฐประหารน่าจะได้5ปีผลงานก็จะอยู่ใน Facebook อะฮะส่วนมากแล้วก็ Facebook ผมเนี่ยเนื่องจากผมเป็นนักข่าวเป็น
ครับ ครับทับเขียนลง Facebook อ่า
NGO เป็นอะไรมาเนี่ยมันก็จะมี
ครับ
พวกพี่ๆนะฮะเช่นประชาไทยนี่ก็จะมีพี่บก.ถ้าสมมติว่าชิ้นนี้แกคิดว่าโอเคแกก็เอาไปลงอะไรเงี้ยเหมือนผมก็กองไว้แล้วก็ใครอยากจะไปใช้อะไรก็ได้เพราะว่างานผมมันเป็นบทกวีการเมืองนะมันเป็นบทกวีที่ไม่ได้แบบ
อืม อ่ะ ครับ อ่า ครับ
ไม่
อ่า
ใช่งานศิลปะที่มีต้นทุนอะไรคือผมทำเพื่อสื่อสารนี่แล้วก็จะมีเฉพาะใน
อ๋อ ครับ แล้ว
Facebook นะฮะแล้วก็ถ้าไปปรากฏตามเพจต่างๆก็จะตามคนที่รู้จักกันเนี่ย
ประชาไทย แล้วที่เมฆบอกว่าทำอีสานเรคคอร์ดทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหมครับนักข่าว
อ๋อไม่ครับอีสานเรคคอร์ดผมทำในช่วงผมเป็นนักศึกษาก็มีรถเก๋งคันหนึ่งดาวรถเก๋งมาผ่อนคันหนึ่งไอ้รถคันนั้นน่ะก็พาผมไปทำข่าวทั่วภาคอีสานเลยครับช่วงที่อยู่อีสานเรคคอร์ดทำให้ได้ไปเจอเรื่องที่มันช็อกสำหรับเด็กเด็กปีหนึ่งหลายเรื่องมากเช่นไปเจอยายคนหนึ่งที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครที่เขาไปทำเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษก็รู้ว่าเขาโดนไล่ที่แต่ก็ไปถามยายอยู่ที่คล้ายๆทำเป็นเต็นท์บอกยายแล้วบ้านเดิมยายอยู่ไหนคือผมก็อยากไปเก็บภาพเขาก็ชี้ไปตรงข้ามไอ้เต็นท์ที่เขาตั้งเป็นที่เทคอนกรีตดีเลยเขาบอกนั่นแหละบ้าน
อื ม อ่าฮะ อ๋อ
ก็ยายก็ไม่ไปยายก็ไม่ยอมย้ายอะไรเงี้ยมันก็หลายเรื่องที่เจอ
อ๋อ เป็นเหตุการณ์ที่แบบไฮไลท์ที่ในช่วงชีวิตประสบการณ์ตอนทำข่าวให้อีสานเรคคอร์ดใช่ป่ะครับ
คือพายุเซินกามันน้ำมันท่วมมาจากสกลนครใช่ไหมฮะสกลนครท่วมจมทั้งเมืองเลยไล่ตามลงมาเรื่อยถ้ามีโดรนสักตัวบินถ่ายผมเนี่ยคือผมอยู่สกลนครแล้วผมก็ย้ายมาทำข่าวตามทางน้ำเนี่ย
ครับ โอ้เหรอ
น้ำก็ไล่หลังมาเรื่อยๆทำให้ผมเจอเรื่องราวที่มันน่าจะแบบถ้าเป็นนิยายสักเรื่องคือร้อยเรียงกันดีมากภาพสองฝั่งที่น้ำมันกำลังมาภาพของคนที่โดนแล้วภาพของคนที่กำลังจะอพยพแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราเห็นอย่างหนึ่งว่าถ้าประเทศเรามันมีระบบจัดการที่ดีกว่านี้ถ้ารัฐหรืออย่างน้อยมีการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นมีอำนาจในการดูแลช่วยเหลือมีทรัพยากรที่ช่วยเหลือคนในพื้นที่ตัวเองได้ดีกว่านี้ทุกคนก็น่าจะไม่แย่ขนาดนี้
อื
อะไรประมาณนั้นช่วงที่ผมคิดได้ประมาณนี้ช่วงนั้นนะฮะในอีสานตอนนี้มีสื่อทางเลือกเยอะครับมีอีสานเดอร์ด้วยฮะของเจ้าของร้านหนังสืออับดุลนะชื่อพี่แน็กก็เคยอยู่ไอรอด้วยกันแล้วก็มี
ม ครับ
The Reflection ที่ผมทำเองกับเจมาฟางคือดวงฤทธิ์คานฤทธิ์นะฮะ The Reflection
เมฆยังทำอยู่ที่นี่ใช่ไหมณตอนนี้แล้วก็มีเพจ Facebook ใช่ไหมครับ The Reflection
ใช่ครับ The Reflection เป็นเพจ Facebook ครับแล้วก็เจมาฟางนี่แกก็จะไลฟ์ตามม็อบตามอะไรก็ที่ล่าสุดที่ไปไล่พลเอกประวิตรกันนะฮะก็ที่ไนท์ดาวดินโดนตำรวจกระชากกันเขาก็จะอยู่แนวหน้าเจมาฟางแต่ก็จะมีบทความพวก
เหรอ อ๋อ อ๋อ
education หลายหลายอย่างครับเช่นก่อนหน้านี้ก็มีบทความเรื่องเหตุการณ์สังหารในจรัสเทียนอันเหมินนะฮะมีน้องที่ไปเรียนเมืองจีนเขาก็ส่งมาแต่เราไม่มีค่าตอบแทนฮะเราก็ทำกันประมาณนี้ฮะผมทำธุรกิจส่วนตัวเองหลายอย่างครับที่บ้านก็มีรับเหมาครับรับเหมาก่อสร้างมีรับออกแบบครับแฟนเป็นสถาปนิกก็รับออกแบบด้วยจริงๆผมเลี้ยงชีพด้วยงานพวกนี้แหละครับแต่ว่างานที่ทำอยู่เนี่ย
ครับ เห็น อ่าฮะอ่าฮะ หลักๆที่รายได้เออ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับ
มาจากไหน
มันก็ทำด้วยความชอบครับกับเพื่อนกับแล้วก็ทำตามหัวใจตัวเองด้วยที่แบบว่าเราอยากจะนำเสนอเรื่องราวเพราะว่าผมคิดว่าผมโชคดีกว่าคนอื่นเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีข้าวกินอยู่
อ๋อ
เรายังนำเสนอมี
อ๋อ
skill ในการเขียนนิดหน่อยอะแล้วก็นำเสนอข่าวนำเสนอเรื่องพวกนี้ไป
แต่งานที่อันเนี้ยเป็นงานจากความชอบใช่ไหมครับที่แบบทำเพจทำ
จริงแล้วมันก็เป็นประมาณ
อืม
60% แหละครับผมทำพวกนี้เป็นหลักครับหาตังค์ก็ทิ้งภาระให้แฟนบ้างอะไรบ้าง
แล้วเมฆได้ไปช่วยพวกธุรกิจที่บ้านหรือทำกับแฟนอะไรอย่างนี้ไหมครับที่บอกธุรกิจหลายอย่างอะไรเงี้ยครับแบบว่า
ก็น่าจะเป็นงานพวกรับออกแบบนี่แหละครับผมอาจจะคุยกับเขาได้บ้างเพราะบางทีเราทำ
อ๋อ
interior ก็มีดีไซน์บ้างมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยรับออกแบบได้ครับแต่ว่าผมเองก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ทำปะปลายที่บ้านมีให้ไปดู
อืม
site ให้หน่อยก็ไปอะไรเงี้ยฮะ
โอ้เฉพาะในจังหวัดขอนแก่นไหมหรือมากรุงเทพด้วยครับต่างจังหวัด
เฉพาะในโซนนี้แหละครับเพราะมันเป็นหจก.เล็กๆครับที่บ้าน
โซนขอนแก่นใช่ไหม แล้วก็มีไป
คุกคีตีโมงอยู่กับ
อ่าฮะ
สื่อฝ่าย ฝั่งประชาชนในกรุงเทพครับหลายๆที่อยู่เกือบปีฮะช่วงนั้นฮะไป intern ที่ iLaw ครับแล้วก็
อ๋อมีไปทำอะไรที่ไหนอีกไหมครับนอกจากไอรอแล้วก็จนถึงตอนนี้ครับ
Voice นี่ก็คือได้เข้าไปพูดคุยกับคนทำงานแบบเจอกันไปช่วยเขาทำบ้างนะ
แล้วที่เมฆบอกแปลนี่คือแปลอะไรครับที่ตอนนี้ที่ทำอยู่เดี๋ยวจะได้รอติดตามครับ
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้เป็นงานช่วยวิจัยครับนี่ก็รับจ็อบนะครับแปลภาษาไทยน้อยครับภาษาสอนทำลาวนะครับก็ตอนเรียนนะครับก็เรียนตามหลักสูตรป.ตรีผมนั่นแหละฮะรู้จักอาจารย์ที่สารคามหลายคนก็เลยอาจารย์เขาทำวิจัยแล้วก็เลยเอาช่วยเอาต้นฉบับมาแปลฮะไม่ใช่แปลหนังสือครับมันจะส่วนมากมันจะเป็นไอ้พวกรูปตามใบลานเป็นรูปมาเป็นรูปถ่ายฮะที่เขาไปถ่ายฟิล์มมาฮะแล้วก็มาถอด
อ๋อ ครับ อะไรเงี้ย อ๋อถ้าพูดถึงจังหวัดขอนแก่นในมุมมองของเมฆอะครับ
ขอนแก่นทุกวันนี้สำหรับผมว่ามันเป็นเมืองที่ยังมีช่องว่างอยู่ยอมรับได้เต็มปากเลยว่าผมตอนนี้เป็นคนเมืองเกือบ 80% แล้วฮะคือถ้าสมมุติว่าผมออกจากเมืองเนี่ยผมมีสิทธิ์ที่จะชีวิตพังได้เลยเพราะว่าเนื่องจากพึ่งพาอยู่กับกระบวนการของเมืองมานานก่อนหน้านี้ผมก็อยู่กรุงเทพมาดังนั้นขอนแก่นทุกวันนี้มันยังเป็นเมืองที่ยังมีช่องว่างให้เราอาศัยได้บ้างช่องว่างที่ว่านี้มันก็อนุญาตให้เราแสดงความเป็นเราได้มีพื้นที่ให้ศิลปะวัฒนธรรมเพราะว่าในภาคอีสานเนี่ยสิ่งที่แรงที่สุดผมคิดว่าไม่ใช่ที่ดินหรือพื้นไร่พื้นนาแต่สิ่งที่แรงที่สุดก็คือพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้เรากล้าสร้างสรรค์ผลงานหรืองานศิลปะเพราะมันมีแต่ศิลปะที่สำเร็จรูปนะเท่าที่ผมเห็นนะฮะ
อืม อืม ดีดีดี มี ใช่ อืมฮึ
มันไม่เหมือนเชียงใหม่มันไม่เหมือน
อืม
ที่อื่นๆที่มันน่าจะบรรยากาศในการทำงานมันถูกทำให้กลายเป็นที่สำหรับคนไปแล้วแต่ว่าอย่างน้อยในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยยังมีคนที่รักษาพื้นที่พวกนี้ไว้อยู่แม้ว่าจะไม่ได้แบบดีหรือว่าเหมาะสำหรับการทำงานสร้างสรรค์ต่างๆเข้าที่อื่นผมอยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังมากเลยเรื่อง6ตุลาคือ6ตุลาที่ผ่านมาผมมีคิวอ่านกวี2ที่คิวแรกอยู่ที่
อืม ใช่ อืม อืมอืม
People Cafe จัดโดยกลุ่มดาวดินเป็นงาน6ตุลาที่ก็เหมือน6ตุลาทุกปีที่ผมไปมันคือการที่เราผมเขียนกวี
อ่ะ
ที่หนึ่งที่บอกว่า6ตุลาเช้าฟังเสวนาเย็นหาเบียร์ดื่มเหมือนอย่างนั้นเลยก็ประมาณนั้นเช้าเราก็มานั่งเสวนากันรำลึกกันแล้วก็เราก็ร้องเพลงเสียงดังศรัทธาตอนเย็นเราก็แดกเบียร์กันแล้วก็นั่ง
โอ้ดีว่ะ
ปลอบอกปลอบใจกันคืองาน6ตุลาที่คุ้นเคยแต่คิวค่ำผมมาอ่านกวีที่คณะนิติศาสตร์มข.ครับจัดโดยเด็กปีหนึ่งทั้งหมดเลยฮะไม่มีผู้ใหญ่ไม่มี
โอ
activist ใค้รไปเกี่ยวเลยฮะผมเดินเข้าไปงานนี้เขาทำหุ่นเหมือนหุ่นศพที่นักศึกษาคณะศิลปะมช.ทำฮะผ้าห่อศพเขาทำศพแขวนทางเดินเข้ายาวเลยฮะแล้วข้างในมีบูธ
อ่า อ่า
LGBT มีบูธ gender บูธนั่นบูธนี่แล้วแต่ละบูธไม่ได้มานั่งเงียบๆแจกใบปลิวมีกิจกรรมมีคนมา
โอ้ดีว่ะ
ชวนคุยมีคนมาเต้น
ซึ่งที่เมฆเซอร์ไพรส์คือไม่คิดว่าจะมาจากเด็กปีหนึ่งทำใช่ไหมมันควรจะมีเซอร์ไพรส์
แล้วผม เด็กปีหนึ่งฮะไอ้คนที่หน้าคุ้นๆกัน ไอ้คนที่โอ้โหไอ้คนนี้อีกแล้วอาจารย์คนนี้อีกแล้วไม่มีฮะทุกคนไม่มีฮะทุกคนไปนั่งเป็นผู้ฟังผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหนี่แหละคือความหวังเนี่ยมันคือสิ่งที่พวกเราแม้ว่าจะแบบว่าคนที่ผมรู้จักเคลื่อนไหวทางการเมืองมาไม่ต่ำกว่า10ปี20ปีไม่มีทางจะทำได้เพราะมันเป็นเรื่องของคนอีกยุคหนึ่งเลยมันเป็นเรื่องของการนำเสนออีกยุคหนึ่งซึ่งมันเป็นอาวุธที่ผมคิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่มีทางที่จะป้องกันได้เลยเพราะมันเป็นอะไรที่ใหม่แม้แต่กับฝ่ายประชาธิปไตยก็ใหม่กิจกรรมเขามี
อ๋อ อืม อืม อืม
performance นะฮะมี performance เรื่องของตุลามันเป็นมุมมองใหม่หมดเลยครับไม่ใช่6ตุลาที่เราคุ้นเลยฮะ
อืมนี่
ทีนี้มัน contrast กันระหว่างไอ้งานที่ผมไปตอนเย็นกับงานค่ำแล้วผมก็รู้ตัวว่าจริงๆแล้วผมก็เป็นคนในไอ้งานตอนเย็นนั่นแหละแต่ผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ได้มาเจอไอ้งานตอนค่ำนี้มากเลยทุกปีงานของตุลาสำหรับผมมันก็คืองานประมาณนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นที่ธรรมศาสตร์หรือที่มขมมสที่ไหนก็ตามฮะพอมางานตอนค่ำที่จัดโดยเด็กเลยไม่มีใครยุ่งนักเคลื่อนไหวใครก็ตามผมว่ามีพลังกว่ามากแล้วมันเห็นถึงความสร้างสรรค์มันเห็นถึงวิธีการสู้รูปแบบใหม่ๆซึ่งผมมองว่าถ้าจะชนะก็ต้องชนะด้วยไอ้ก้อนนี้แหละแต่ว่าก็ต้องเครดิตคนที่ทำงานตอนเย็นมาคนอย่างคนที่ทำงานตอนเย็นมาทุกคนที่รักษาพื้นที่ไว้แต่ว่าผมคิดว่าเด็กเจนนี้มีหวังมากเลยที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ฮะแม้แต่ข้อมูลที่เขาเอามาพูดกันก็เป็นข้อมูลใหม่นะและทุกอย่างมีอ้างอิงไม่มีการมาพูดลอยๆ
อืม อื ม อืม ดีครับ
emotion รู้สึกว่าเจ๋งเจ๋งมาก
อ๋อ สิ่งที่อยากเห็นให้มันเกิดขึ้นในการเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าจริงๆแล้วเราต้องการแค่อย่างเดียวความแฟร์ของกติกาคือถ้าสมมติว่ากติกาที่ตั้งอ่ะมันไม่ถูกทำลายลงฮะผมคิดว่าต่อให้จะมี
อืม
agenda อะไรก็ตามฮะมันก็ยังจะพัฒนาไปตามวิถีทางที่มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราจะพูดถึง elite หรือคนที่พยายามจะกุมอำนาจไว้เนี่ยมันไม่ได้สู้กับคนในประเทศใช่ไหมฮะเรากำลังสู้กับโลกทั้งใบอยู่เพราะโลกทั้งใบเทรนด์เขาคือมันไม่เอาไอ้ระบอบพวกนี้แล้วมันล้าสมัยไปแล้วมันเชยไปแล้วมันอยู่ไม่ได้แล้วกับการที่จะเป็นพลเมืองโลกนะดังนั้นเนี่ยผมจึงไม่คิดว่าเราจะไม่ชนะหรือเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรือเราจะไม่สามารถดีกว่านี้ได้ผมเชื่อว่ามันต้องดีกว่านี้แน่ๆแต่ว่าขอแค่กติกาที่ตั้งขึ้นมาฮะอย่าถูกทุบทิ้งโดยการรัฐประหารอีกซึ่งผมก็เชื่อว่าการรัฐประหารต่อๆไปมันจะมีต้นทุนที่ต้องเสียมากกว่าเดิมเยอะมันก็คงจะคนที่จะทำมันก็คงจะทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆฮะแต่ว่าผมคิดว่าจริงๆแล้วเราทุกคนนะควรจะรู้สึกตัวได้แล้วว่าเราไม่ใช่พลเมืองไทยฮะเราเป็นพลเมืองของโลกใบนี้ฮะทุกอย่างในประเทศเราผมรู้สึกว่ามันถูกปิดโดยเพดานของคำว่าไทยใช่ไหมฮะเช่นผมเป็นนักเขียน เกียรติยศที่สูงสุดของผมในฐานะนักเขียนที่ผมคลุกคลีกับวงการนักเขียนไทยมาคือการที่ผมได้รางวัลซีไรต์ไม่มีใครสักคนฝันอยากได้รางวัลโนเบลหรอฮะสาขาการวรรณกรรมนะฮะมันรู้สึกว่าแล้วงานของเราก็ชื่นชมกันเองฮะชื่นเคงในกะลาฮะมันไม่ได้มองว่าไอ้ที่อื่นเขาเป็นยังไงหรือว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นพลเมืองของโลกเลยฮะเรารู้สึกว่าเราเป็นพลเมืองของรัฐนี้เท่านั้นรัฐเดียวเนี่ยมันเป็นโลกทั้งใบของเราฮะ
อืม อือฮึ
ซึ่งผมว่ามันจะถูกทำลายในเวลาไม่ช้านี้เพราะว่าข้อมูลทุกอย่างมันถูกแชร์แล้วก็ถูกพูดถึงโดยความ รวดเร็วที่มันไม่มีทางที่จะมากั้นได้แล้วก็คิดอย่างนี้แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองด้วยให้รู้สึกว่าไม่ได้อยู่ในขีดจำกัดเดิมๆฮะถือว่าพี่เจ้ยก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นสะพานที่ดีฮะในการที่ศิลปินไม่ใช่เฉพาะผมนะอย่างหมอลำแบงค์เงี้ยก็ควรที่จะให้พื้นที่กับหมอลำแบงค์
อืม ครับ ครับ อา ครับ อ๋อ
มากขึ้นนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าหมอลำแบงค์ก็ถ้าพูดในเชิงนักเคลื่อนไหวผมก็รู้สึกว่าแกแบบโอ้แกเจ็บเยอะเสียสละเยอะมากแต่ผมก็รู้สึกว่าแกได้แรง
ครับ อืม
support ไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าคุยกับหมอลำแบงค์นี่จะปวดเจ็บปวดนะฮะแต่ว่าก็ด้วยความที่แกเป็นหมอลำแบงค์ฮะเจ้าภาพจะจ้างก็แบบ
ครับ <chuckles> ครับเข้าใจ
คือจริงๆแกก็มีความคิดเหมือนผมนะฮะคือแกก็เป็นหมอลำคือแกก็พร้อมจะ
เออๆๆ
entertain นะฮะ
ครับๆ
แกไปลำตามงานนี่ก็คือหมอลำเลยฮะไม่ใช่หมอลำการเมืองนะฮะแต่ตอนนี้แกกลายเป็นหมอลำการเมืองนะฮะ
ครับ แต่ว่าเขาก็มีในเล่นในหนัง 10 Year ของพี่เจ้ยด้วยเพราะว่าใน 10 Year Project มันเป็น
ใช่ฮะใช่ฮะ
หนังสั้นนะเนาะหลายๆเรื่องแล้วก็มีเรื่องหนึ่งของพี่เจ้ยกำกับดีเลยครับว่ายังมีคนที่แบบว่าเป็นความหวังเป็นตัวแทนของภาคอีสานอะไรเงี้ยครับอย่างขอนแก่นอยู่เนี่ยครับ
ถ้าพี่เจ้ยไม่มานี่ก็มันก็ไม่มีพื้นที่ฮะถ้าพูดตรงๆนะฮะ
ดีเลยครับได้ร่วมงานกับพี่เจ้ยโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับ